นานๆจะได้มาบ้านหลังเก่าทีนึงค่ะ แห้งหมดเลยต้นไม้ ไม่ได้รดเลย ไม่มีใครอยู่ทำให้เลย คิดถึงพ่อจังเลยค่ะมาที่นี่ บ้านหลังเก่าไม่มีใครอยู่เลยค่ะ เงียบมาก มารดน้ำต้นไม้ แห้งไปหมดเลยต้นไม้ เดี๋ยวจะได้มาย้ายต้นไม้ทางนี้ไป อยู่ทางโน้นให้หมด เพราะว่าไม่มีใครรดเลย คุณยายก็ไม่สบาย ไม่มีใครดูให้เลย สงสัยต้องเอาไปดูแลเอง โอ้ยุงก็เยอะครับ ยุงเยอะมาก โอ้ย บ้านอยู่ติดโรงงานค่ะทุกคน มันก็เลยได้ยินเสียง ตัดกระดาษสันไทย <laughs> ตัดหลังคาสันไทยเพียบเลย บ้านหลังเก่าค่ะ ที่นี่คือบ้านหลังเก่านะคะ ไม่มีคนอยู่เลย ต้องมารดน้ำต้นไม้ ฝนไม่ตกด้วย ต้นวาสนา มา มาล้างมาเช็ดศาลพระภูมิสักหน่อย สงสัยได้มาทำความสะอาดให้ปู่ให้ย่าใหม่แล้ว เดี๋ยวจะหาโอกาสมาทำความสะอาด ว่างเลย